เจ็ดสิบแปด ห้ามแอบฟังความของภิกษุผู้ทะเลาะกัน เจ็ดสิบเก้า ให้ฉันทะแล้วห้ามพูดติเตียน สวัสดีครับพบกับวิชาวินัยมุขในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีกันต่อนะครับวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของกัณฑ์ที่สามตอนที่สองนะครับซึ่งต่อจากตอนที่แล้ว วันนี้เราพูดถึงปาจิตตีนะครับในตอนที่สองนี้เราจะพูดถึง ปาจิตตีซึ่งมีทั้งหมดเก้าสิบสองข้อนะครับก็จะอ่านไปทีละข้อนะครับข้อไหนที่ มีความสำคัญก็จะอธิบายความหมายเล็กน้อยนะครับ ข้อหนึ่งครับ ห้ามพูดปด ข้อสองห้ามด่า ข้อสามครับห้ามพูดส่อเสียด ข้อสี่ห้ามกล่าวธรรมพร้อมกับผู้ไม่ได้บวชในขณะสอน ข้อห้าห้ามนอนร่วมกับอนุปสัมบัน ผู้ไม่ใช่ภิกษุเกินสามคืนนะครับสามเณรนี่ก็เป็นอนุปสัมบันนะครับคือผู้ไม่ใช่ภิกษุ หกห้ามนอนร่วมกับผู้หญิง เจ็ดห้ามแสดงธรรมสองต่อสองกับผู้หญิงแปดห้ามบอกคุณวิเศษที่มีจริงแก่ผู้มิได้บวช คือคุณวิเศษเนี่ยนะครับมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ยนะ ห้ามบอก นะแต่ว่าคุณที่มีจริงเนี่ย ผู้ที่บวชเนี่ยบอกได้แต่ผู้ที่ไม่ได้บวชเนี่ยห้ามบอกนะครับ ข้อเก้าห้ามบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่ผู้มิได้บวชข้อสิบห้ามขุดดินหรือใช้ให้ขุด ข้อสิบเอ็ดห้ามทำลายต้นไม้ ข้อสิบสองห้ามพูดเฉยๆเมื่อถูกสอบสวน ข้อสิบสามห้ามติเตียนภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ ข้อสิบสี่ห้ามทิ้งเตียงตั่งของสงฆ์ไว้กลางแจ้ง สิบห้าห้ามปล่อยที่นอนไว้ไม่เก็บงำ สิบหกห้ามนอนแทรกภิกษุผู้เข้าไปอยู่ก่อน สิบเจ็ดห้ามฉุดคร่าภิกษุออกจากวิหารของสงฆ์ สิบแปดห้ามนั่งนอนทับเตียงตั่งที่อยู่ชั้นบน สิบเก้าห้ามพอกหลังหลังคาวิหารเกินสามชั้น ยี่สิบห้ามเอาน้ำมีสัตว์รดหญ้าหรือดิน ยี่สิบเอ็ดห้ามสอนนางภิกษุณีเมื่อมิได้รับมอบหมาย ยี่สิบสองห้ามสอนนางภิกษุณีตั้งแต่อาทิตย์ตกแล้ว ยี่สิบสามห้ามไปสอนนางภิกษุณีถึงที่อยู่ ยี่สิบสี่ห้ามติเตียนภิกษุอื่นว่าสอนนางภิกษุณีเพราะเห็นแก่ลาภ ยี่สิบห้าห้ามให้จีวรแก่นางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ ยี่สิบหกห้ามเย็บจีวรให้นางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ ยี่สิบเจ็ดห้ามเดินทางไกลร่วมกับนางภิกษุณี ยี่สิบแปดห้ามชวนนางภิกษุณีเดินทาง เรือร่วมกัน ยี่สิบเก้าห้ามฉันอาหารที่นางภิกษุณีไปแนะให้เขาถวาย สามสิบห้ามนั่งในที่ลับสองต่อสองกับภิกษุณี สามสิบเอ็ดห้ามฉันอาหารในโรงพักเดินทางเกินสามมื้อ สามสิบสองห้ามฉันอาหารรวมกลุ่มนะครับข้อนี้ ถ้าอยู่จำพรรษา ได้อานิสงส์ของพรรษาเนี่ยก็จะอนุญาตช่วงหนึ่งนะครับให้ฉันอาหารเป็นรวมกลุ่มได้ สามสิบสามห้ามรับนิมนต์แล้วไปฉันอาหารที่อื่น สามสิบสี่ห้ามรับบิณฑบาตเกินสามบาท สามสิบห้าห้ามฉันอีกเมื่อฉันในที่ นิมนต์เสร็จแล้ว สามสิบหกห้ามภิกษุห้ามพูดให้ภิกษุที่ฉันแล้วฉันอีกเพื่อจับผิด สามสิบเจ็ดห้ามฉันอาหารในเวลาวิกาล สามสิบแปดห้ามฉันอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน สามสิบเก้าห้ามขออาหารประณีตมาเพื่อฉันเอง สี่สิบห้ามฉันอาหารที่ไม่ได้รับประเคน สี่สิบเอ็ดห้ามยื่นอาหารด้วยมือให้ชีเปลือยและนักบวชอื่นๆ สี่สิบสองห้ามชวนภิกษุไปบิณฑบาตด้วยแล้วไล่กลับ สี่สิบสามห้ามเข้าไปแทรกแซงในสกุลที่มีคนสองคน สี่สิบสี่ห้ามนั่งในที่ลับที่มีที่กำบังกับมาตุคาม สี่สิบห้าห้ามนั่งในที่ลับหูนะสองต่อสองกับมาตุคามก็คือรับหูกับรับตานั่นเอง นะในในที่รับตาก็คือมองไม่เห็นมีที่กำบังในที่รับหูก็หมายความว่ามองเห็นแต่ว่า นะคนที่มองเห็นเนี่ยไม่ได้ยินสิ่งที่เราพูดเรียกว่ารับหูนะครับสี่สิบหกห้ามรับนิมนต์แล้วไปที่อื่นไม่บอกลาสี่สิบเจ็ดห้ามขอของเกินกำหนดเวลาที่เขาอนุญาตไว้สี่สิบแปดห้ามไปดูกองทัพที่ยกไปสี่สิบเก้าห้ามพักอยู่ในกองทัพเกินสามคืน ห้าสิบห้ามเข้าห้ามดูเขารบกันเป็นต้นเมื่อไปในกองทัพ ห้าสิบเอ็ดห้ามดื่มสุราเมลัยห้าสิบสองห้ามจี้ภิกษุห้าสิบสามห้ามว่ายน้ำเล่น ห้าสิบสี่ห้ามแสดงความในความไม่เอื้อเฟื้อในพระวินัย ห้าสิบห้าห้ามหลอกภิกษุให้กลัว ห้าสิบหกห้ามติดไฟเพื่อผิง ห้าสิบเจ็ดห้ามอาบน้ำบ่อยๆเว้นแต่มีเหตุ ห้าสิบแปดให้ทำเครื่องหมายเครื่องนุ่มห่ม ห้าสิบเก้าวิกับจีวรไว้แล้วนะการวิจับจีวรวิกับจีวรคือทำให้เป็นของ ทำให้เป็นสองเจ้าของนะให้ยืมใช้นะครับจะต้องถอนก่อน หกสิบห้ามเล่นซ่อนบริขารของภิกษุอื่นหกสิบเอ็ดห้ามฆ่าสัตว์ หกสิบสองห้ามใช้น้ำมีตัวสัตว์เพราะฉะนั้นเวลาเราบวชเนี่ยจะมีบริขารชิ้นหนึ่งนะหนึ่งในแปดก็จะเรียกว่าธรรมกรกนะครับ ก็คือเครื่องกรองน้ำนั่นเองนะครับเอาไว้นะเวลาเราใช้น้ำเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ให้มีสัตว์นะตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในน้ำนะครับหกสิบสามห้ามรื้อฟื้นอธิกรณ์นะคำว่าอธิกรณ์คือคดีความที่เป็นข้อโต้เถียงกันที่ชำระเป็นธรรมแล้ว นะเมื่อมีการชำระอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยห้ามไปรื้อฟื้นมาอีกนะครับ หกสิบสี่ห้ามปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นหกสิบห้าห้ามบวชบุคคลอายุไม่ถึงยี่สิบ ในเรื่องของการอุปสมบทนะครับใน ตอนแรกๆจะพูดถึงวัตถุสมบัติก็คือคุณสมบัติของผู้บวช นะผู้ที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับไม่สามารถบวชได้เพราะฉะนั้นถ้าบวชให้แล้วเนี่ยก็เป็นอาบัติปาจิตตีนะครับ หกสิบหก ห้ามชวนพ่อค้าผู้หนีภาษีเดินทางร่วมกัน หกสิบเจ็ด ห้ามชวนผู้หญิงเดินทางร่วมกัน หกสิบแปด ห้ามกล่าวตู่พระธรรมวินัย ภิกษุอื่นห้ามและสวดประกาศเกินสามครั้งนะครับ หกสิบเก้า ห้ามคบภิกษุผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย เจ็ดสิบ ห้ามคบสามเณรผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย เจ็ดสิบเจ็ด ห้ามพูดไถลเมื่อทำผิดแล้ว เจ็ดสิบสอง ห้ามกล่าวติเตียนสิกขาบท เจ็ดสิบสาม ห้ามพูดแก้ตัวว่าเพิ่งรู้ว่ามีในปาติโมกข์นะก็คือเหมือนกับกฎหมายนะครับที่ว่า จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะสิกขาบทก็เช่นกันนะครับเป็นสิ่งที่ภิกษุต้องศึกษา เจ็ดสิบสี่ ห้ามทำร้ายร่างกายภิกษุ เจ็ดสิบห้า ห้ามเงื้อมือจะทำร้ายภิกษุ นะเมื่อกี้ห้ามทำร้ายครั้งนี้แม้เงื้อมือก็ไม่ได้นะครับ เจ็ดสิบหก ห้ามโจทภิกษุด้วยอาบัติสังฆาทิเศษที่ไม่มีมูล เจ็ดสิบเจ็ด ห้ามก่อความรำคาญแก่ภิกษุอื่น เจ็ดสิบแปด ห้ามแอบฟังความของภิกษุผู้ทะเลาะกัน เจ็ดสิบเก้า ให้ฉันทะแล้วห้ามพูดติเตียน แปดสิบ ขณะกำลังประชุมสงฆ์ห้ามลุกไปโดยไม่ให้ฉันทะ แปดสิบเอ็ด ร่วมกับสงฆ์ให้จีวรแก่ภิกษุแล้วห้ามติเตียนภายหลัง แปดสิบสอง ห้ามน้อมลาภสงฆ์มาเพื่อบุคคล แปดสิบสาม ห้ามเข้าไปในตำหนักของพระราชา แปดสิบสี่ ห้ามเก็บของมีค่าที่ตกอยู่ แปดสิบห้า เมื่อจะเข้าบ้านในเวลาวิกาลต้องบอกลาภิกษุก่อน แปดสิบหก ห้ามทำกล่องเข็มด้วยกระดูกงาหรือเขาสัตว์ แปดสิบสอง แปดสิบเจ็ด ห้ามทำเตียงตั่งมีเท้าสูงกว่าประมาณ แปดสิบแปด ห้ามทำเตียงตั่งที่หุ้มด้วยนุ่น แปดสิบเก้า ห้ามทำผ้าปูนั่งมีขนาดเกินประมาณ เก้าสิบ ห้ามทำผ้าปิดฝีมือ ฝีมีขนาดเกินประมาณ เก้าสิบเอ็ด ห้ามทำผ้าอาบน้ำฝนมีขนาดเกินประมาณและ เก้าสิบสอง ห้ามทำจีวรมีขนาดเกินประมาณ นะครับในส่วนของ วินัยในส่วนของปาจิตตีซึ่งมีทั้งหมด เก้าสิบสอง ข้อนะครับ ในส่วนที่เป็นสิกขาบทตอนที่สองกันที่สามก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ